บอกว่าเริ่มแล้วนะคะสำหรับเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ สิบเก้า มีนักท่องเที่ยวค่ะแห่ไปสัมผัสลมหนาวกันอย่างคึกคักค่ะ จังหวัดลำปางได้ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง ได้จัดเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ สิบเก้า ภายใต้แนวคิด Happiness in the Air แม่เมาะบรรยากาศแห่งความสุข โดยมีนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายเกษมมงคลเกียรติชัย ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและบริหารเหมืองแม่เมาะ พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึงนักท่องเที่ยว ซึ่งมีทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาวต่างชาติเข้าร่วมค่ะ
เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ สิบเก้า นะครับได้เนรมิตพื้นที่กฟผ.แม่เมาะเป็นที่เป็นเหมืองเปิดขนาดใหญ่ให้เป็นทุ่งบัวตองอันสวยงามครับพร้อมกับชื่นชมธรรมชาติสัมผัสอากาศบริสุทธิ์นับเป็นเทศกาลหนึ่งของจังหวัดลำปางที่นักท่องเที่ยวต่างรอคอยจะมาสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขรับลมหนาวซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชุมชนและจังหวัดลำปางเป็นอย่างดีครับ
ทั้งนี้สำหรับบรรยากาศค่ะเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีนักท่องเที่ยวได้ร่วมสัมผัสกับความสวยงามของทุ่งดอกบัวตองในพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ รวมถึงทุ่งดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ แล้วก็ยังเดินสกายวอล์กหอชมวิวให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีโชว์บอลลูนขนาดใหญ่ พร้อมกับไฟที่ประดับไปทั่วพื้นที่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสร้างสีสันแล้วก็กิจกรรมความบันเทิงจากศิลปินที่มีอีกมากมายเช่นเดียวกันค่ะ